สวัสดีครับพบกับผมเดอะนัทเทพบอลครับ channel ที่จะพูดคุยเกี่ยวกับฟุตบอลแบบครบ จบที่นี่ครับไม่ว่าจะเป็นข่าวสารทัศนะบทวิเคราะห์และแนวทางฟุตบอลดีๆครับวันนี้มีมาฝากเหมือนเดิมครับกับสามออเดิร์ฟร้อนๆติดตามคลิปนี้ให้จบแล้วกันครับเมื่อวานนี้ขอสรุปแนวทางกันหน่อยแล้วกันครับก็ยินดีกับพี่ๆที่ติดตามผลงานหน้าคลิปหน้าช่องตรงนี้ด้วยแล้วกันครับเป็นไปตามบทวิเคราะห์เลยครับโบรุญญาครับเปิดบ้านเอาชนะทีมเยือนครับอย่างทางด้านโตริโนไปได้สามประตูต่อสองและอีกหนึ่งคู่อีกหนึ่งทีมครับก็เป็นทางด้านของเกตาเฟ่ครับนัดบอกแล้วบุกไปไม่แพ้เป็นอย่างน้อยแม่สร้างเซอร์ไพรส์เลยครับบุกไปชนะคิโรนาถึงถิ่นหนึ่งประตูต่อสองก็ยินดีกับพี่ๆ เอฟ ซี ที่ติดตามผลงานหน้าคลิปนี้ด้วยส่วนใครครับที่อยู่ในอาณาจักรเทพบอลสดชื่นหอมหวานกันเหมือนเดิมครับเมื่อวานนี้ครับตัว วี รวมไปถึงชุดคอลเลกชันอัลบั้มสามที่นัดวางไว้ให้ก็เข้าวินกันไปอีกแล้วแล้วก็ของพี่บาสเทพบอลนี่โอ้โหผลงานตอนนี้กำลัง top form เสียเหลือเกินครับเน้นการันตีรวมไปถึงชุดอัลบั้มอีกสองชุดก็เข้าวินเข้มๆกันไปยินดีกับพี่ๆที่อยู่ในอาณาจักรเทพบอลด้วยครับส่วนพี่ๆท่านใดอยากเข้ามารับแนวทางฟุตบอลดีๆแบบนี้ก่อนใครครับอาณาจักรเทพบอลยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าอาณาจักรอยู่ครับก็ยินดีต้อนรับครับอ่ะวันนี้ครับเราเจอกันกับโปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนวันเสาร์ครับสิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดวันนี้ดุเดือดเข้มข้นแน่นอนครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษบุนเดสลีกาเยอรมนีกันโชชิราอิตาลีลีกเอิงฝรั่งเศสลาลิก้าสเปนเข้มข้นดุเดือดแน่นอนครับวันนี้สามทีมสามออเดิร์ฟร้อนๆที่นัดเอามาเสิร์ฟหน้าช่องติดตามคลิปนี้ให้จบการันตีความสดชื่นอย่างแน่นอนครับ อ่ะออเดิร์ฟที่หนึ่งในค่ำคืนวันนี้ครับเราไปลุยกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับมองไปที่เกมระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับค่ำคืนวันนี้เปิดบ้านพบกับทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลครับสำหรับคู่นี้ในมุมมองส่วนตัวของนัทครับนัทแนะนำให้เลือกมองทีมเยือนครับอย่างนิวคาสเซิลได้เลยครับค่ำคืนวันนี้ค่อนข้างมั่นใจครับว่าบุกมาไม่แพ้กลับออกไปเป็นอย่างน้อยครับผลงานโดยรวมของทั้งสองทีมครับในช่วงห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาของทั้งคู่ค่อนข้างที่จะสูสีกันมากๆครับคือทั้งสองทีมเนี่ยเก็บชัยไปได้สามเกมจากห้าเกมหลังสุดและสะดุดแพ้ไปสองเกมเหมือนกันเลยครับแต่แน่นอนครับวันนี้เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าเป็นเกมในบ้านของซิตี้ซิตี้เองก็ค่อนข้างได้เปรียบพอสมควรครับแต่การเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างนิวคาสเซิลก็ต้องบอกตรงๆครับว่าค่ำคืนวันนี้ไม่ใช่งานหมูของซิตี้อย่างแน่นอนครับแม้ภาพรวมของซิตี้เองครับถ้าไม่นับเกมล่าสุดในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับที่เพิ่งเปิดบ้านพ่ายให้กับมาดริดไปสองประตูต่อสามเนี่ยผลงานโดยรวมของพวกเขาในบ้านเอาจริงๆนะครับก็ยังถือว่าไว้เนื้อเชื่อใจได้ในระดับหนึ่งนะแต่วันนี้ครับต้องบอกว่าการที่เปิดบ้านพบกับนิวคาสเซิลในนาทีที่ฟอร์มของพวกเขาเองก็ดีเช่นเดียวกันก็ถือว่าเป็นงานที่หนักจริงเกมเยือนของนิวคาสเซิลครับวันนี้เหมือนจะดูเสียเปรียบด้วยการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนแต่หากเจาะลึกไปดูห้าเกมหลังสุดในบททีมเยือนครับของนิวเองพวกเขาเก็บชัยรวดมาถึงห้าเกมติดก็ถือว่าเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันวันนี้ครับในเรื่องของคุณภาพนักเตะในเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะสูสีกันจริงๆแต่อย่างที่บอกไปครับวันนี้เจาะลึกไปดูครับ เกมถัดไปครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้เองในวันที่ ยี่สิบ เนี่ยพวกเขามีงานหนักรออยู่ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต้องบุกไปเจอกับมาดริดถึงถิ่นและถัดไปอีกแค่ สาม วันในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ พวกเขาต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างลิเวอร์พูลด้วยนัดเชื่อว่าครับเกมที่ตึงในนัดๆต่อๆไปแบบนี้ครับซิตี้เองมีปัญหากับการจัดทัพอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้ครับแนวต้านเปิดมาแบบนี้อาจจะดูเหมือนเป็นอกเป็นใจให้กับซิตี้แต่นัดเชื่อครับแนวต้านแบบนี้วันนี้ซิตี้ไม่ผ่านอย่างแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ซื้อสองมุมครับมองทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลบุกมาค่ำคืนวันนี้ไม่แพ้กลับออกไปอย่างแน่นอนครับ เกมที่สองครับในค่ำคืนวันนี้ยังอยู่กันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นเกมระหว่างเซาท์แฮมป์ตันครับวันนี้เปิดบ้านพบกับทีมเยือนอย่างบอร์นมัธ เอฟ ซี ครับในมุมมองส่วนตัวของนัดคู่นี้แนะนำครับให้มองทีมเยือนอย่างบอร์นมัธ เอฟ ซี ได้เลยครับค่ำคืนวันนี้พวกเขาบุกไปครับคว้าสามคะแนนได้อย่างแน่นอนครับแม้วันนี้ครับเซาท์แฮมป์ตันพวกเขาจะได้เปรียบที่เล่นในบ้านแต่ว่าผลงานโดยรวมของพวกเขาอาการค่อนข้างน่าเป็นห่วงจริงครับคาดหวังกับพวกเขาไม่ได้เลยห้าเกมหลังสุดจากทุกรายการครับไม่ว่าจะเป็นเหย้าหรือว่าเยือนพวกเขาหลุดแพ้ไปถึงสี่เกมวันนี้เนี่ยต้องเปิดบ้านเจอกับบอร์นมัธในช่วงที่ฟอร์มกำลังเข้าฝักเข้าฝาแนวรุกกำลังมีความมั่นอกมั่นใจครับแล้ววันนี้แม้บอร์นมัธจะเสียเปรียบด้วยการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนแต่เจาะลึกไปดูแนวต้านแม่เป็นอกเป็นใจให้กับบอร์นมัธเสียเหลือเกินครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับไม่น่าใช่งานยากของบอร์นมัธครับในชั่วโมงที่เจ้าบ้านอย่างเซาท์แฮมป์ตันกำลังร่อแร่แบบนี้พวกเขาบุกไปคว้าชัยได้อย่างแน่นอนไปลุ้นเมล็ดที่สองเพื่อกินกันแบบเต็มๆก็พอครับสำหรับคู่นี้มองไปที่ทีมเยือนอย่างบอร์นมัธ เอฟ ซี ได้เลยครับ ออเดิร์ฟสุดท้ายครับออเดิร์ฟที่สามในค่ำคืนวันนี้ครับก็ลุยไปที่เกมระหว่างเจ้าบ้านครับอย่างโบคุมครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของดอร์ทมุนด์ครับในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีได้เลยครับสำหรับคู่นี้ในมุมมองส่วนตัวของนัทครับนัทแนะนำให้มองทีมเยือนครับอย่างในด้านของดอร์ทมุนด์ได้เลยครับแม้วันนี้ครับโบคุมเองจะได้เปรียบที่เล่นในถิ่นของตัวเองก็ตามแต่ครับแต่ว่าสี่เกมหลังสุดให้หลังของพวกเขาถือว่าผลงาน drop มากๆหาชัยชนะไม่เจอครับสะดุดเสมอไปสองเกมและก็แพ้ไปสองเกมครับส่วนดอร์ทมุนด์แม่ยอมรับเลยครับว่าตั้งแต่เปลี่ยนโค้ชมาเนี่ยยิ่งเล่นยิ่งดียิ่งเล่นยิ่งมีความมั่นอกมั่นใจจริงๆครับสี่เกมหลังสุดจากทุกรายการตั้งแต่เปลี่ยนโค้ชมาพวกเขาเก็บชัยไปถึงสามเกมแม้วันนี้ครับจะรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนก็จริงแต่สองเกมหลังสุดในบทเกมเยือนดอร์ทมุนด์ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เกมเยือนสองเกมหลังสุดพวกเขาก็คว้าชัยมาได้ติดต่อกันสองเกมติดและที่สำคัญแนวต้านวันนี้ก็เปิดมาเป็นอกเป็นใจให้กับทีมเยือนอย่างดอร์ทมุนด์เสียเหลือเกินเพราะฉะนั้นครับบุนเดสลีกาเยอรมนีในคู่นี้ครับนัดแนะนำให้มองทีมเยือนอย่างดอร์ทมุนด์ได้เลยครับค่ำคืนวันนี้อย่างน้อยที่สุดครับพวกเขาจะบุกไปเบียดคว้าชัยและเก็บสามคะแนนได้อย่างแน่นอนครับสามออเดิร์ฟร้อนๆกับเดอะนัทเทพบอลจัดให้แล้วครับชอบออเดิร์ฟไหนตามมาได้เลยครับแต่นี่แค่ออเดิร์ฟเท่านั้นครับเมนูหลักจัดวางไว้ให้ในอาณาจักรเท่านั้นรวมไปถึงชุดอัลบั้มคอลเลกชันสามสวยๆก็ตามกันมาเจอในอาณาจักรเทพบอลได้เลยครับที่สำคัญครับสปอนเซอร์ของนัทมั่นคงและปลอดภัยมากที่สุดการันตีโดยผมเดอะนัทเทพบอลครับค่ำคืนวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขขอให้พี่ทุกท่านโชคดีครับ